ร้อนไม่ได้มันก็จะตาย
อืม
บางตัวไม่ตายก็ มี
อืม
เวลาพอนั่นเสร็จปุ๊บพอถึงตอนเย็นก็ ขับรถเข้าไปทิ้งหลังฟาร์มมันจะมีขุดหลุมไว้
อืม
เป็นท่ออ่า เหมือนกับถังถังถังส้วมเราอ่ะ
อืม
ขุดลึกลงไปฝาปิดพอนั่นไปก็ไปเทใส่ลงไป
อืม
เทใส่เทใส่
ครับก็คือฝังดิน
ทำลาย บางทีก็บางทีอาทิตย์หนึ่งทำลายสองหนก็คือ วันจำลายวันพุธกับวันศุกร์ หรือไม่ก็
อืม
เก็บไว้เสาเสาอย่างเงี้ยแล้วแต่
เชื่อไหมว่าแล้วตอนแรกเนี่ยคิดได้ไหมว่าตัวเองคือว่าตัวเองทำอะไรกับลูกเจี๊ยบทำอะไรกับไก่ไว้ตอนแรกคิดได้ไหมหรือว่ามารู้สึกตอนที่พี่พูด
เคยเคยคิดหนหนึ่งเพราะว่ามาเห็นมาเห็นเล็บตัวเองสามเล็บเนี้ยถึงได้นึกขึ้นได้
ว่าเป็นเกี่ยวกับไก่
เพราะว่า ไก่มันจะมีอยู่สาม สามสาม
อ่าใช่สามสามสามนิ้ว
สามนิ้วนั่นแหละแล้วก็ทีนี้มัน พอมาเห็นแล้วมันทำไมมันดูมันมันมันคล้ายๆอ่า
คล้ายๆตีนไก่นะ ของเล็บ
คล้ายๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยมานอนนึก เคยอาจจะเป็นเวรกรรมติดจรวดนะ
อื
เพราะว่าเคยไปทำทำฟาร์มไก่ได้สองสามปีแล้วก็มา
ม ดูดูมันจะเหมือนมาก
มาเป็น
มันจะเหมือนแบบเหมือนตีนไก่มากไหมไหมของเอก เนาะอันนี้คือที่พี่ให้เอกเล่าเนี่ยเพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังเรื่องเอกเนี่ย อาจจะเชื่อเรื่องบุญบาปมากขึ้นแล้วก็เชื่อเรื่องเวรกรรมมากขึ้น จึงเลยขอให้เอกเล่าเรื่องนี้เป็นธรรมทานซึ่งตอนนี้เอกก็ได้แบบว่าเอ่อได้ได้ได้โดนแบบนี้นะฮะกับเรื่องเวรกรรมเขาตามเอกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ เรื่องตรงนี้อยากให้ทุกคนมองว่า เอกเขาก็รู้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะทุกคนมีการผิดพลาดนะตอนที่ทำอาจจะไม่ได้คิดแต่เนี้ยที่น้องโดนเนี่ยโดนมาเยอะสาหัสแล้ว
ใจอ่ะเราก็ไม่อยากทำแต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งเราก็ต้องทำเพราะเราเป็นพนักงาน
ต้องการเงินมางั้นเออ
เราก็ต้องทำเป็นสะเก็ดทั้งตัวเลย
อืมแล้วก็มันรู้สึกปวดไหมอะไรได้ไง
ปวดฮะนอนเนี่ยอย่างมันมันที่นอนมันแข็งไงมันเหมือนกระดูกชนเอากระดูกไปชน
เออ
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือนะครับขอบคุณครับเป็นพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
อืมครับผมสวัสดีครับ